สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาพูดถึงข้อดีข้อเสียของกล้อง Canon 90D ที่ผมใช้งานจริงมาเป็นระยะเวลาประมาณ 2 ปีกว่าๆนะครับ ต้องขอเกริ่นก่อนนะครับว่ากล้อง Canon 90D เนี่ยมันเป็นกล้อง DSLR นะครับเซ็นเซอร์ขนาด APS-C นะครับ ก็คือเป็นเซ็นเซอร์ตัวคูณนะครับ เป็นเซ็นเซอร์ APS-C นะครับ เป็นตัวท็อป APS-C ตัวสุดท้ายที่ Canon เขาปล่อยมานะครับ ปัจจุบันนี้ Canon เขาก็ไปผลิต RF เรียบร้อยนะครับ ไป RF แบบเต็มตัวแล้ว กล้องตัวนี้นะเป็นกล้องตัวเดียวของผมเลยนะที่ผมใช้งานจริงมา 2 ปีครึ่งประมาณนะครับ ซึ่งผมก็เอาไปถ่ายมาหลายอย่างนะ ทั้ง ถ่ายเล่น ถ่ายเที่ยว ถ่ายงานจริง ถ่ายวิดีโอ ถ่าย landscape กีฬา อะไรทุกอย่างผมถ่ายมาแทบจะหมดเลยครับกับกล้องตัวนี้นะครับ ผมก็เจอทั้งข้อดีและข้อเสียของกล้องตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมาแชร์ให้ฟังกันนะครับว่ากล้องตัวนี้มันมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างนะครับ ก็ผมขอเริ่มจากข้อดีข้อเสียของกล้องตัวนี้ก่อนเลยนะครับ มาเริ่มกันที่ข้อดีนะครับ ข้อดีข้อที่1เลยนะครับ คือไฟล์ 32.5 ล้านของกล้องตัวนี้นะครับ คือมันเอามาทำต่อได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ทั้งเรื่องการ crop การซูมเข้าหรือดูรายละเอียดอะไรพวกนี้นะครับ คือไฟล์มันค่อนข้างยืดหยุ่นในการทำงานนะครับ ส่วนมากผมก็จะถ่ายมาเพื่อ crop ซะมากกว่านะครับ คือถ่ายมาให้มันอยู่ในเฟรมอะไรแล้วเราค่อยมา crop เอาตรงส่วนที่เราต้องการนะครับ คือ 32.5 ล้านเนี่ยมันก็มากกว่า 24 ล้านมาในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็เรื่องการทำสีการทำอะไรพวกนี้คือกล้องมันสีสวยอยู่แล้วนะครับ เอามาดึงนิดๆหน่อยๆก็พอใช้งานได้ดีเลยนะครับ คือเราเอาไฟล์มาดึงเพียงเล็กน้อยเนี่ยก็ใช้งานได้ดีแล้วนะครับ แต่ว่า Dynamic Range มันไม่ได้สูงขนาดนั้นนะ คือถ้าแนะนำให้ดึงเนี่ยประมาณสัก stop สอง stop เนี่ย พอนะครับ ถ้ามากไปกว่านี้เนี่ยคือ noise ตาม จุดๆมันจะเยอะขึ้นนะ ตามเงาตามอะไรพวกนี้มันจะเยอะมากนะครับ พยายามอย่าถ่ายมาแบบแกล้งกล้องมาก ไอ้กล้องตัวนี้เนี่ยไฟล์มันถือว่าดีมากที่สุดตัวหนึ่งเลยนะครับ ข้อดีข้อที่2นะครับ คือพวกเรื่องระบบการถ่ายวิดีโอของกล้องตัวนี้นะครับ มันให้มาเป็นพื้นฐานสำหรับกล้องยุคปัจจุบันนี้แล้วนะครับ ที่ให้มาเป็นพื้นฐานที่ผมหมายถึงก็คือมันสามารถถ่าย 4K 25 และ 30 เฟรมได้โดยที่ไม่มีการ crop และออโต้โฟกัสตลอดนะครับ ก็คือ Dual Pixel ทำงานในวิดีโอ 4K นะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยกล้องที่ออกมาใหม่ๆเนี่ยคือเขาไม่ขาย Full HD แล้วเขาขายกัน 4K 25 30 กันหมดแล้วนะครับ คือพวกกล้องเริ่มต้นพวกเนี้ยนะ และกล้องตัวนี้เนี่ยคือมันทำได้ตั้งแต่ปี 2019 นะครับ ปัจจุบันนี้ก็ 2022 นะครับ 4K นี่มีแทบทุกตัวอยู่แล้วนะ ตัวนี้ถ่ายได้ดีและเนื้อไฟล์ดีด้วยนะครับ ข้อดีข้อที่ 3 นะครับ คือพอร์ตการเชื่อมต่อของกล้องตัวนี้เนี่ยให้มาค่อนข้างครบนะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยก็จะมีพอร์ตไมค์หูฟัง มีพอร์ตสายลั่นชัตเตอร์ มีพอร์ต mini HDMI และ Micro USB นะครับ ซึ่งจริงๆที่ผมเน้นเนี่ยผมเน้นไปทางพอร์ตไมค์และหูฟัง ไมค์เนี่ยมีแทบทุกตัวอยู่แล้ว แต่หูฟังเนี่ยอันนี้ค่อนข้างจำเป็นนะสำหรับใครที่ถ่ายวิดีโอจริงจังหรือเอาไปถ่ายวิดีโอข้างนอกนะครับ เราเสียบฟังเสียงไว้เนี่ยมัน safe กว่านะครับคือมันได้ป้องกันตัวเองด้วยแล้วเราก็จะได้แก้ปัญหาหน้างานได้ถูกต้องนะครับคือมีพอร์ตหูฟังเนี่ยค่อนข้างปลอดภัยนะครับกับการถ่ายวิดีโออย่างมากนะครับอันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับแนะนำนะครับกล้องตัวไหนมีให้ใส่พอร์ตหูฟังแล้วคุณเป็นตากล้องเนี่ยแล้วคุณออกไปถ่ายข้างนอกเนี่ยแนะนำให้มีไว้เลยนะครับแก้ปัญหาหน้างานดีกว่ามาแก้ปัญหาในห้องตัดต่อนะครับ
อายุมากๆนี้พอเสียบได้ไหมครับ ได้ โอเค
อันนี้คือ แก้มา
ข้อดีข้อที่4นะครับข้อดีข้อนี้เนี่ยเป็นของ Canon แทบทุกตัวเลยนะคือจอมันเป็นจอ flip นะครับคือจอ flip เนี่ยมันสามารถมาทำงานแบบได้หลายอย่างนะครับคือมันยืดหยุ่นในการทำงานนะครับอย่างเช่นเราหันมาถ่ายตัวเองถ่ายเซลฟี่หรือว่าเวลาถ่ายวิดีโอเราอาจจะแหงนขึ้นนะครับ แหงนมาดูอะไรพวกนี้มันก็จะง่ายกว่านะครับถ้าเป็นจอทิวก็จะเน้นการถ่ายภาพนิ่งเป็นหลักแต่ถ้าจอ flip เนี่ยผมว่าเหมาะกับการถ่ายวิดีโอ มากๆนะครับโดยเฉพาะการถ่ายทำงานคนเดียวเนี่ยผมว่า จำเป็นเลยนะเพราะถ้าจอไม่ flip เนี่ยคุณก็ต้องเดินไปเดินมาเพราะผมก็เคยลองใช้ถ่ายเหมือนกันนะไอ้พวกกล้องที่มันไม่มีจอ flip นะครับเคยลองถ่ายมันก็ค่อนข้างลำบากนะถ้าทำงานคนเดียวนะครับข้อดีข้อที่5นะครับคือกล้องตัวนี้เนี่ยเป็น Clean HDMI นะครับก็คือเราสามารถเอากล้องเนี่ยไปไลฟ์ต่อได้นะครับไปไลฟ์ได้โดยที่ไม่มีสัญญาณรบกวนหรืออะไรเลยนะคือด้วยพื้นฐานมันเนี่ยไฟล์มันสวยอยู่แล้วนะแล้วก็สีมันสวยนะครับกล้องตัวนี้สีค่อนข้างสวยนะแล้วเอาไปไลฟ์อะไรพวกนี้ก็ใส่เลนส์ 2.8 ใส่เลนส์ 1.8 เลนส์ fix อะไรไปเนี่ยทำไลฟ์เนี่ยโห ละมุนละมุนเลยนะครับสบายๆเลยนะก็เหมาะสำหรับใครที่ชอบเอากล้องไปไลฟ์นะครับข้อดีข้อที่6นะครับก็คือมันสามารถถ่ายรัวได้ถึง10 เฟรมต่อวินาทีโดยยังติดตามวัตถุอยู่นะครับซึ่งไอ้10 เฟรมเนี่ยจะถ่ายได้ในเฉพาะช่องมองภาพนะครับส่วนถ้าถ่ายด้วยจอหลังเป็น Dual Pixel เนี่ยจะถ่ายได้7 เฟรมต่อวินาทีนะครับกล้องมันเนี่ยเป็นเซ็นเซอร์ APS-C 32.5 ล้านนะครับและถ่ายได้ถึง10 เฟรมต่อวิเนี่ยผมว่ามันเหมาะกับการเอาไปถ่ายพวกกีฬาแอคชั่นอะไรพวกนี้นะ มันก็จะเก็บ moment ได้พอสมควรนะแล้วเอาไฟล์มา crop มาทำอะไรต่อได้ค่อนข้างเยอะนะผมก็เอากล้องตัวนี้เนี่ยไปถ่ายบอลมาเยอะเหมือนกันแล้วก็เอาไฟล์มา ทำนู่นทำนี่ก็เยอะเหมือนกันนะครับ ต้องบอกว่าสมัยนี้เนี่ยเขาก็แทบจะไม่ขาย10แล้วเขาเริ่มไปขาย12อะไรกันแล้วนะ12 15อะไรกันแล้วแต่10เนี่ยผมมองว่ายังเพียงพอต่อการใช้งานในปัจจุบันนี้นะครับข้อดีข้อที่7นะครับคือกล้องตัวนี้นะครับ Weather Seal นะครับกันน้ำกันฝุ่นนะครับก็เอาไปลุยๆได้นะครับแต่วงเล็บนะคุณต้องมีเลนส์ที่มัน Weather Seal เหมือนกันนะพวกเลนส์โปรต่างๆเนี่ยเขาก็จะ Weather Seal มาให้นะเผื่อแบบฝนตกปล่อยๆหรืออะไรพวกนี้ก็ใช้งานได้ลุยได้สบายๆนะครับผมเห็นฝรั่งเขาเอาไปติดกับ600 f4 นะ ลุยหิมะน้ำเกาะอะไรแบบ ก็ทนเหมือนกันนะผมดูในวิดีโอว่าเฮ้ยกล้องไม่พังวะเย็นขนาดนั้นน้ำเปียกชุ่มขนาดนั้นนะก็เอาเป็นว่าตัวนี้นะครับเอาไปลุยได้สบายๆเลยนะครับข้อดีอันต่อไปนะครับก็คือมันจับถนัดมือมากนะครับมันจับเต็มไม้เต็มมือมากแล้วมันควบคุมผ่านตัวกล้องได้ง่ายนะคือตัวกล้องเนี่ยมันมีปุ่มอะไรมาให้ค่อนข้างเยอะนะเราสามารถควบคุมตั้งค่าอะไรได้ค่อนข้างง่ายพอสมควรเลยนะครับจับถนัดมือเนี่ยคือมันเป็น DSLR นะครับมันเลยจับค่อนข้างแบบเต็มไม้เต็มมือมากนะ คือผมเคยไปลองจับกล้อง Sony ในศูนย์ Sony Store นะครับ จับพวกกล้อง gen ใหม่ๆของ Sony เนี่ยนะที่เขาบอกว่า grip มันใหญ่ขึ้นนะ ผมก็ไปลองจับมาเนี่ย ผมรู้สึกว่า 90D จับถนัดกว่าพวก Sony นะ อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวของผมนะที่ผมลองไปจับมานะ ผมรู้สึกว่าตัวนี้จับได้ดีกว่าของกล้องของ Sony นะครับ ข้อดีอันถัดไปนะครับก็คือแบตเตอรี่นะครับอึดมากนะครับ ถ้าคุณถ่ายภาพนิ่งเนี่ยแบบเปิดแค่ช่องมองภาพอะแบบปิดจอหลังไว้เลยนะ แล้วคุณถ่ายไปยาวๆเลยนะ ผมว่าไม่ต่ำกว่า 2,000 3,000 นะครับถ่ายไปยาวๆเลย ถ่ายได้เยอะมากนะกว่าแบตจะหมดนะ บางทีเผลองานนี้ต่องานหน้ายังไม่หมดเลยนะ เพราะว่า DSLR เนี่ยมันประหยัดแบตอยู่แล้วนะครับ ถ้าเปิดจอหลังก็อาจจะกินแบตขึ้นมานิดนึงนะครับ แบตมันก็เป็น LPE 6 กับ LPE 6N นะครับ ก็ เป็นแบตมาตรฐานของ Canon ทั่วๆไปนะ ซึ่งมันอึดมากๆอยู่แล้วนะครับ และถ้าถ่ายวิดีโอนะก็ได้มา 2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้ผมซื้อมาใช้แรกๆก็ได้ประมาณนั้นนะครับผม 2 ชั่วโมงกว่าๆนะ แต่พอผมใช้มา 2 ปีกว่าๆแล้วเนี่ย แบตมันเริ่มเสื่อม เริ่มเหลือ 2 ขีด เริ่มเหลืออะไรแล้วเนี่ย มันก็เริ่มถ่ายได้ประมาณชั่วโมงครึ่งเกือบๆ2ชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ก้อนนะ ก็จะเสื่อมไปตามกาลเวลานะครับ แต่ถ้าเป็นแบตใหม่ๆเนี่ยถ่ายได้ยาวๆไปเลยนะครับ ถ่ายได้ยาวๆแบบว่าถ้าคุณไปเที่ยววันหนึ่งคือจบนะครับ แทบไม่ต้องเปลี่ยนแบตเลยนะ คือพกตัวเดียวก็จบได้เลยนะ แต่ถ้าจะ safe ๆหน่อยคุณก็ซื้อแบตเพิ่มมาอีกก้อนหนึ่งก็จะ safe กว่านะครับ ข้อดีอันต่อไปนะก็คือมีแฟลชในตัวนะครับ คือตัวนี้มันมีแฟลชหัวกล้องมาด้วยนะครับผม ก็คือแฟลชในตัวกล้องมาเลย คือถึงแม้ว่าส่วนตัวผมจะไม่ค่อยได้ใช้ก็ตามนะครับ แต่ว่า มันติดมาให้เนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อดีไปแล้วกันนะ ข้อดีอันต่อไปนะครับก็คือเรื่องระบบเลนส์นะครับ EF กับ EFS นะครับ 90D เป็น APS-C นะใส่ได้ทั้งคู่นะครับ ใส่ได้ทั้ง EF และ EFS นะครับ EF คือของ Full Frame EFS คือของ APS-C นะครับ ก็ตัวนี้ใส่ได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าเราซื้อระยะเลนส์อะไรมาเนี่ยก็คูณ 1.6 ไปนะครับ มันก็จะได้ระยะตามนั้นนะครับ คือมันเป็น crop sensor นะ สามารถใส่ได้ทั้ง full frame APS-C นะครับ คือ Canon เนี่ยระบบเลนส์ Canon พวกของ DSLR เนี่ยมันมีมานานแล้วก็มีมาเยอะและราคาไม่ได้แรงด้วยนะ มือ 2 นี่ราคาค่อนข้าง drop มาพอสมควรนะครับ ราคาไม่แพงมีให้เลือกเยอะยังใช้งานจริงได้ในปัจจุบันนะครับ และถ้าคุณขายกล้องตัวนี้ไปเนี่ยแล้วไปซื้อพวก RF เนี่ย คุณก็ซื้ออะแดปเตอร์ต่อ EF to EOS R ก็สามารถไปใช้ในกล้องในอนาคตได้นะครับ ข้อดีอันต่อไปนะครับคือด้วยความเป็น DSLR นะครับมันเป็นกระจกสะท้อนนะคือเวลาส่องช่องมองภาพมันมองสบายตามากนะครับ มองสบายตามากๆนะครับ แต่ว่าก็ต้องแลกกันว่า เราเห็นภาพในความเป็นจริง เราเห็นภาพในความเป็นจริงนะเราไม่ได้เห็นภาพที่เราจะถ่ายได้ ถ้าเป็น mirrorless เนี่ยมันก็จะเป็นอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมมันจะเห็นภาพที่เราจะได้เลยแสง over under อะไรพวกนี้เราจะเห็นตามนั้นเลย แต่ว่า DSLR ไม่ใช่ คือต้องช่ำๆนิดนึงอ่ะคือต้องใช้สักระยะนึงอ่ะมันถึงจะรู้ว่าเอ้ยอันนี้มืดอันนี้สว่าง อะไรพวกนี้นะก่อนถ้าจะใช้ช่องมองภาพถ่ายนะหรือว่า มันก็จะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือคุณก็เปิด live view ดูก่อนว่าแสงดีไหมแสงดีปุ๊บก็ปิดปุ๊บแล้วคุณก็ใช้ช่องมองภาพถ่ายนะครับ จอหลังผมรู้สึกว่ามันจะแม่นกว่าแต่ในช่องมองภาพมองมันก็สบายตามากกว่านะครับ ข้อดีอันต่อไปนะครับก็คือเหมือนคุณซื้อกล้อง DSLR ไปเนี่ยแล้วมันมีกล้อง mirrorless แถมมาในตัวนะครับ คือเวลาเราเปิดจอหลังถ่ายเนี่ย คือกล้องโฟกัสดีมาก ผมใช้ตัวนี้เนี่ยผมก็เปิดจอหลังถ่ายแทบทั้งนั้นเลย เพราะว่ามันโฟกัสดีมันแม่นแล้วมันถ่ายง่ายนะ มันไม่ต้องอะไรมาก เราแค่ดูเรื่องแสงว่าไม่ให้มัน over หรือไม่ให้มัน under เกินไป แล้วเราก็ถ่ายไปนะครับ มันค่อนข้างง่ายนะ ถ้าเปิดจอหลังถ่ายนะครับ มันเหมือนกล้อง mirrorless เลยอะเหมือน M50 ที่ผมเคยใช้เลยนะครับ มันถ่ายง่ายมากนะ อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีข้อหนึ่งนะครับ เราพูดถึงข้อดีกันไปแล้วนะครับ เรามาพูดถึงข้อเสียของกล้องตัวนี้บ้างนะครับ ข้อเสียข้อแรกของกล้องตัวนี้เลยนะครับ คือกล้องมันเนี่ย system กับตัวกล้องมันเนี่ยค่อนข้างหนักนะครับ คือกล้องมันเนี่ยหนักประมาณ 700 กว่ากรัมนะครับ แล้วก็พวกระบบเลนส์มันเนี่ยก็เป็นระบบเลนส์ของ DSLR ไง มันก็จะเป็นระบบเก่าๆนะ ซึ่งมันก็จะตัวใหญ่กว่าพวก mirrorless ในปัจจุบันนี้นะครับ คือผมเนี่ยใช้ M50 มาก่อน แล้วผมก็ใช้ system ของ M50 เลยวันนี้ผมก็พกเลนส์ไป2ตัว 3 ตัวเวลาไปเที่ยว ใส่กระเป๋าที่แบบสะพายข้างเดียวเงี้ยมันก็ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะ พอเปลี่ยนมาใช้ตัวเนี้ยแล้วลองเอาออกไปถ่ายเที่ยวมาเนี่ยโอ้โห หนักครับผมหนักมากนะ คือใช้ sigma 17-50 กับ 10-22 เนี่ย พกไปแรกๆเนี่ยโอ้โหหนักปวดไหล่เลยนะครับไปช่วงแรกๆนะ 2-3 ครั้งแรกๆนี่ปวดไหล่เลยนะ คือมันหนักกว่าเดิมพอสมควรนะคือมันเพิ่มมา 300 400 500 กรัมเนี่ย เหมือนจะไม่มีผลแต่เอาจริงๆมีผลนะครับ และกล้องมันตัวใหญ่เนี่ยเวลามันพกไปไหนมาไหนมันพกค่อนข้างลำบากนะครับ มันหนักด้วยแล้วก็พกไปไหนมาไหนค่อนข้างลำบากนะ ข้อเสียข้อต่อไปนะครับ คือบัฟเฟอร์ของกล้องตัวนี้เนี่ย มันให้มันน้อยนะครับ คือมันถ่ายรัวได้ก็จริงแต่ว่าบัฟเฟอร์มัน JPEG นะเอา JPEG แบบเต็มที่เลยนะครับ 58 ภาพเนี่ย และ 58 ภาพนั่นคือต้อง ISO 100 นะครับ ISO 100 นะ ถ่ายกีฬาถ่ายแอคชั่นอะไรจริงๆ ISO 100 แทบเป็นไปได้ยากนะครับ แทบเป็นไปไม่ได้เลย เพราะ speed shutter เราดันกันไปสูงนะครับ ถึงกล้องค่า f มันจะเป็น 2.8 หรืออะไรก็ตามนะ แต่ speed shutter เราดันสูงอยู่แล้วนะ ค่า ISO เนี่ยมันก็ต้องตามสภาพแสงไปเรื่อยๆนะ ซึ่งยิ่ง ISO ยิ่งสูงเนี่ย ค่าการถ่ายรัวได้บัฟเฟอร์มันก็จะลดลงนะครับ ถ้าเกิดใครใช้ ISO Auto เนี่ย การถ่ายรัวของ JPEG อย่างเดียวนะ มันจะอยู่ที่ประมาณ 31 ภาพ ก็คือถ่ายได้ 3 วิบัฟเฟอร์หมดนะครับ เอาจริง 3 วินี่แป๊บเดียวเองนะ ถ่ายได้ไม่นานมากนะ แล้วก็บัฟเฟอร์หมดก็ เอาจริงก็ ถือว่าเป็นข้อเสียเรื่องใหญ่เรื่องนึงสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ ข้อเสียข้อต่อไปนะก็คือมันถ่ายวิดีโอได้แค่ 30 นาทีแล้วมันก็ตัดนะครับ และถ้ามันทำไลฟ์เนี่ย เวลาเราทำไลฟ์ในวิดีโอเนี่ย คือเราไม่สามารถไลฟ์ไปแล้วกดอัดไปได้ ถ้าเราเปิด Clean HDMI นะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อจำกัดข้อหนึ่งของกล้องตัวนี้เลยนะครับ ถ่ายได้ 30 นาที ถ้าเกิดคุณถ่ายสัมภาษณ์แล้วนะคุณต้องคอยกดทุก 30 นาทีนะครับ แล้วก็กล้องตัวนี้นะครับมันไม่มี C-Log นะครับ กล้องตัวนี้มันเป็นกล้อง semi-pro นะ มันไม่ได้กล้อง pro มันก็เลยตัดฟังก์ชัน บางอย่างที่พวกโปรใช้กันออกไปนะครับ จริงๆ ใครจะทำสี grading สีอะไรพวกนี้เนี่ย ก็อาจจะต้องไปโหลดพวก Picture Profile อื่นๆ มา หรือว่าจะไปซื้อ C-Log เพิ่มก็ได้ แต่ว่าเราต้องเสียตังค์เพิ่มอีกประมาณ 700ถึง1,000 บาทนะครับ ก็ ไม่มีมาให้ในตัวกล้องนะ ก็ถือว่าเป็นข้อจำกัดไปนะครับสำหรับข้อเสียข้อนี้นะครับ ก็เฉพาะกลุ่มเลยนะ ซึ่งผมว่าไม่น่าจะมีคนได้ใช้เท่าไหร่นะครับ ก็คือข้อเสียข้อนี้เนี่ย ใครที่ถ่าย 4K crop นะครับ ผมย้ำนะว่าเป็น 4K crop นะ มันจะ overheat นะครับ เราถ่ายไปประมาณ 50 นาทีมันจะ heat นะครับ ก็คือถ่าย crop mode เนี่ยมันจะเตือนขึ้นมาก่อนแล้วว่ามันใช้ความร้อนสูงนะ มันจะมีความร้อนนะ แล้วมันก็ heat จริงๆครับ คือผมลองไปใช้เพราะเหตุจำเป็นนะ ผมไม่ได้หยิบเลนส์ tele ไปแล้วต้องไปถ่ายไกลนะ ก็เลยลองใช้ 4K crop ดูนะ ถ่ายไปประมาณเกือบๆ50 นาทีหรือ 50 นาทีกว่าๆนี่แหละ มันก็ heat นะครับ มันก็จะขึ้นสัญญาณเตือนเลยว่า ไม่ไหวแล้ว แล้วมันก็กล้องมันก็จะตัดไปเลยนะ แต่ พอมันตัดไปแล้วเนี่ย แล้วผมมาถ่าย 4K ปกติเนี่ย มันก็ถ่ายต่อได้ยาวๆเป็นชั่วโมงเลยนะ คือตัวกล้องไม่ได้ร้อนนะครับ ตัวกล้องมันไม่ได้ร้อน แต่ผมเดาว่าการ์ดมันน่าจะร้อน หรืออะไรสักอย่างหนึ่งมันร้อนมันก็เลยตัดไปเลยนะครับ คือสถานการณ์ตอนนั้นนะคือผมอยู่ในห้องแอร์นะ แล้วผมก็ถ่าย 4K crop เข้าไปประมาณเกือบๆ50 นาทีมันก็ heat นะครับ แล้วมันก็ตัดไปเลย แล้วคือผมต้องถ่ายต่อผมก็เลย ไม่เปิดโหมด crop ผมก็เลยถ่าย 4K ปกตินะครับ มันก็ถ่ายต่อได้ยาวๆไปอีกเกือบชั่วโมงเลย ไม่มีการ heat อะไรทั้งสิ้นนะครับ ตอนที่กล้องมันตัดนะครับ ผมจับหลังกล้องมันก็ไม่ได้ร้อนอะไรเลยนะ แต่ผมเดาว่าการ์ดมันอาจจะร้อน มันก็เลยตัด แต่ 4K ปกติเนี่ยคือ ถ่ายได้ยาวๆเลยแทบไม่มีการตัดเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อควรรู้เรื่องหนึ่งนะว่า 4K crop เนี่ย มัน overheat นะครับ ซึ่งอันนี้ผมให้เป็นข้อมูลนะ คือฝรั่งเขาไป test กันมานะว่า 4K crop เนี่ยมันถ่ายแล้วเนี่ยมันจะได้คุณภาพไฟล์ที่ดีกว่าถ่าย 4K แบบปกตินะครับ ก็คือมันจะจัดการภาพได้ดีกว่า มันจะเคลียร์กว่า noise จะน้อยกว่านะ ตอนนี้คือส่วนตัวผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะ ผมเอาที่ผมสะดวกนะครับ คือเนื้อไฟล์ภาพมันดีอยู่แล้วนะ คือไม่ crop เนี่ยมันก็ดีอยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้เปิดโหมด crop เท่าไหร่นะครับ แต่อันนี้มาให้เป็นข้อมูลไว้นะว่าใครที่เปิดโหมด crop เนี่ยมัน overheat ครับ แล้วข้อเสียข้อถัดไปนะครับ อันนี้เป็นข้อเสียที่ค่อนข้างหนักพอสมควรเลยสำหรับผมนะ คือมันไม่สามารถชาร์จแบตผ่าน USB ได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีสาย micro USB มาให้นะ ซึ่งเสียบได้แค่โอนข้อมูลเฉยๆ ไม่สามารถชาร์จได้ แต่ถ้าเป็นพวกกล้อง mirrorless มันสามารถชาร์จได้นะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นเพราะเป็น DSLR ด้วยแหละ มันก็เลยชาร์จไม่ได้นะ คุณก็อาจจะต้องหาพวกตัวชาร์จเสริมติดกระเป๋ากล้องไว้นะครับ ถ้าเกิดคุณไปทำงานข้างนอกนะ ของผมผมก็ซื้อของ Kingsma มานะ ก็ถือว่าแก้ปัญหาไปนะครับ มันชาร์จในตัวไม่ได้เนี่ย ก็ต้องซื้อตัวแยกมาเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ผมใช้งานมาจริงๆนะครับ แล้วก็อยากเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับว่า เนี่ยมันเป็นยังไงอะไรยังไงกันบ้างนะสำหรับกล้องตัวนี้นะมีข้อดีข้อเสียอะไรยังไงกันบ้างนะครับอันนี้เป็นข้อมูลเพียงส่วนหนึ่งนะครับที่ผมใช้งานมาจริงๆแล้วเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับจริงๆมันก็จะมีข้อดีข้อเสียประปรายเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะครับว่ามันดีไม่ดีอะไรยังไงเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะแต่ผมมองว่ามันไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะผมก็เลยไม่ได้เอามาบอกในคลิปนี้นะครับ คร่าวๆว่าจะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับกล้องตัวนี้นะสำหรับปัจจุบันนี้นะครับกล้องตัวนี้ก็ยังน่าใช้อยู่ในปัจจุบันนี้นะครับเพราะว่าการทำงานพื้นฐานทั่วไปเนี่ยถ่าย YouTube ถ่ายรูปเล่นถ่ายนู่นถ่ายนี่อะไรพวกนี้ธรรมดาทั่วๆไปเนี่ย มันยังน่าใช้อยู่นะครับมันทำงานมันตอบสนองการทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับ ระบบโฟกัสอะไรมันไว้ใจได้อะไรมัน สะดวกมากนะครับ คือโดยรวมแล้วผมมองว่ากล้องตัวนี้ยังน่าใช้อยู่นะครับคือมีข้อดีมากกว่าข้อเสียนี่ก็เป็นข้อดีข้อเสียของกล้องตัวนี้นะครับว่ากล้องตัวนี้เนี่ยมันน่าใช้ไม่น่าใช้อะไรยังไงก็ลองไปดูนะครับว่าคุณรับได้กับข้อเสียมันไหมว่ามันเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้คือผมใช้งานมาจริงๆแล้วผมก็เลยมา เล่าสู่กันฟังนะครับผมเผื่อใครจะเอาไปประกอบในการตัดสินใจในการซื้อนะครับก็กล้องตัวนี้ผมก็บอกเลยว่าสำหรับคนที่ทำงานทั่วๆไปทำงานพื้นฐานถ่ายทำ YouTube ถ่ายเล่นถ่ายงานนู่นงานนี่เล็กน้อยนะครับผมว่ากล้องตัวนี้ยังเอาอยู่อยู่นะยังใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะ ถ้าคุณแบบว่าไม่ได้ extreme ขนาดแบบว่าต้องถ่าย C-Log ต้องถ่ายอย่างนู้นต้องถ่ายแบบเฟรมเยอะๆอะไรพวกนี้ไอ้ตัวนี้ยังน่าใช้อยู่นะครับราคามือสองมันเนี่ยก็ 20,000 กลางๆถึง 30,000 ต้นๆนะครับยังน่าเล่นอยู่นะหรือถ้าใครอยากไปสุดๆกว่านี้เนี่ยมันก็จะมี Canon R7 นะครับมันเหมือนเป็นตัวอัปเกรดของตัวเนี้ย ไปจาก DSLR ไปเป็น mirrorless ที่ก้าวกระโดดพอสมควรเลยตัวนั้นก็จะตอบสนองการทำงานมืออาชีพที่ค่อนข้างดีกว่าเดิมนะครับก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทำคอนเทนต์แนวๆนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับผมหากพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ